ข้าวผัด มันจะดื้อใหญ่แล้วนะ มันกัดไม่ได้ ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยทำไมเป็นหมาอย่างนี้ ดู ลูกอย่ามามองอย่างนี้นะ มันใช่เหรอ มันเอามากัดไม่ได้ ฮะ ไม่เคยจะสลดกับอะไรเลย บ่นหน่อยก็บ่นกลับ ฮะ มันเล่นไม่ได้ไหมอะ ดู ดู หันหลังหนี ฮะ รู้นาพอมีกล้องรู้นาทำเป็นสาวเรียบร้อยเลยนะ
เหี้ยไหม
รู้เลยนะทันทีดู ดู เชิง ทำอะไรอีกอ่ะ ข้าวผัด อ่ะ ข้าวผัด มันกัดไม่ได้ เอ๊ะ อย่าทำฉัน
ข้าวผัดมือพี่ข้าวผัดมือพี่
ดู ดู ดู
สนุกเอ้ย
โอ้ยเขาเจ็บข้าวผัด
ข้าวผัด
นั่นนั่นนั่นมีการผลัก
แหมเห็น เห็นไม่สู้หน่อยนะข้าวผัด ข้าวผัดไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้กับพี่เลยนะ ผัด
อย่าไปกัดเขา ออกมา
น้ำลายยืด
ทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่เอา เขาเจ็บ นั่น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  นั่น ผัดผัดไม่รู้เรื่องเด้อพ่อ ผัดเล่นอยู่กับพี่น้ำอยู่เด้อ ผัดเปล่าเด้อ ผัดเปล่าเด้อพ่อ
แกล้งเรา
โอ
ผัดแห้มพ่อพ่อเอามานี่ผัดนี่แบบหืม
ย